แท่นถ่ายคลิปไอ้นะเด็กหน่อยมา Audition อ่ะ เออหันเออ เด็กหน่อยเข้ามา สวัสดีครับกับอีกโอกาสหนึ่งที่ให้รับที่ให้กับน้องๆนะครับ ทุกๆคน นะครับ ถ่ายลง สวัสดี มาจากทางไหนกัน
มาแต่พิบูลครับ
อำเภอบ้านเดียวกันกับอ้ายนี่วะ
ครับผม
อยู่บ้านไหน
อำเภอพิบูลอยู่แถวภูดนครับภูดินครับ
ผู้ดิน
ครับผม
เห็นในเฟซในโซเชียลอ้ายไหมวะ
ครับผม
ว่าสิเลยอยากว่า Audition
ครับผม
เอามานั่ง
ผมมาหาประสบการณ์ครับ
เอาลองเบิ่งไอ้ให้โอกาสเบิดล่ะอยู่ที่ว่าพวกตัวที่โชว์ศักยภาพโชว์ของของ โชว์ความสามารถตนเองได้บ่ เอามานั่งฟังนี่เออ มามอเตอร์ไซค์เลยบ่
ครับผม
พูด
แรกผมว่าสิดีดเองนะครับเมื่อผมอุบัติเหตุนิ้วขาดแต่ก่อนผมกับมีมีวง
ฮะ อะไรก่อนนะ
แต่ก่อนก็เล่นวงดนตรีครับนิ้วผมอุบัติเหตุนิ้วขาดก็เลยให้หมูมาดีดให้
นิ้วขาด
ครับผม
เป็นยัง
มือเขาเครื่องบดหมูครับ
มือเขาเครื่องบดหมูใส่
ครับ
อืม
เฮสเตอร์ปอซอยใหญ่ก็เลยหาหมูมาดีดให้ครับอยากมาลองเบิ่งเจ้าของอีกเทื่อนึงนะครับ
เคยร้องเพลงเคยเล่นดนตรีมาบ่เรื่องใด
เคยครับเป็นเป็นวง
หรือว่ามักเล่นได้วงเราซื่อๆ
ฮะ
ฮะ
ก็
เคยเล่นแต่โดนครับแต่สมัยเรียน
ได้เรียนแต่ เรียนเรียนร่วมนำกันครับตามครับมีวง
เรียนมานำกัน เป็นวงสมัยเด็กกี้
ครับผม
ก็เลยอยากมาตามหาฝัน
ครับผม
มาหาโอกาสไอให้โอกาสนะนี่ถือว่าไอให้โอกาสแล้วนะ
ครับผม
แต่ต่อจากนี้ไปอยู่ที่ความสามารถพวกโต
ครับ
character บุคลิก
ครับผม
อยู่ที่หลายๆอย่างองค์ประกอบก่อนที่ขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้คนเบิง ทั่วประเทศ เอฟ ซี ไอต่างประเทศก็เบิง
ครับ ครับผม
อยู่ที่ความสามารถอยู่ที่ character ไผเป็นนักร้องยกมือ
ครับ
โต
ครับผม
นะนักร้องเนาะ เอ่อ สิร้องเพลงยังล่ะ
ไสว่าสิบ่ถิ้มกันครับ
ร้องได้เพลงเดียววะ
หลายเพลงครับ
มีเพลงยังแน่เอาเอ่ยมาอีก
ภาวะแทรกซ้อนบ่ว่าจะเป็นหมอลำผมก็รำได้คือกันครับ
อ่า อ่ายังอีก
เพลง
สตริงอินดี้ได้วะเพลงได้อีกเล่นได้เพลงได้แน่กีตาร์
ได้ครับ นกเจ้าครับ
ครับ
นกเจ้าเล่นได้อยู่วะเออเดี๋ยวใช้เล่นเพลงนกเจ้า
ได้ครับ ครับผม
นะ
ครับผม
เออ ซื้อเล่นซื้อหยัง
ชื่อเดชครับ
ซื้อหยังก่อนนะ
เดชครับ
เดช
ครับผม
ซื้อเดชวะ อ่า อ่าทายน้องมันไกลๆนะ
พี่กวางปิดประตูหน่อย
ซื้อเดช มึงเขามามึงก็มาแต่งตัวนะเอ่อมาสภาพนี้ได้เนาะคือจังสิไปไต่เอื้องนี่เนาะมึงก็บ่แต่งตัวรอๆมาเขากล้องเลยเนาะ เออเอาแล้วแต่เด้อไอ้ถือว่าให้โอกาสเบิด
ครับผม
ว่ามีเสแสร้งว่ามีจัดฉาก มึงมาแบบมึงคือจังสิไปคล้องกับปลอมกูก็ให้มึงเอ่อให้โอกาสมึงคือกัน
ครับผม
อ่า เจ เอ็น เอ่อ สาม JN สาม นะ อ่า สิเด็กหนุ่มอายุเท่าไหร่
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีเด็กหนุ่มชาวจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ อ่ามาแบบ ง่ายๆเลยนะหัวฟูๆมาเลย อ่ามาพร้อมก็แล้วแต่ไอ้ให้โอกาสเบิดใครอยาก Audition หมดเขตวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้เพียงเท่านั้นนะครับใครจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายอยู่ที่กำลังใจจาก เอฟ ซี พี่จอนนี่นะ ไอ้บ่สามารถตัดสินพวกโตได้ไอ้สิตัดสินประกอบไปกับพี่น้องของไอ้ผ่านทางโลกโซเชียลแพลตฟอร์ม YouTube แพลตฟอร์มเพจตะลึงกุงนะเขาที่ให้กำลังใจโตบอเขาใช้โตเขารอบหรือว่าเขารอบบ่รู้เพราะโตจะต้องไปคัดเลือกอีกหลายๆ JN นะ
ครับผม
อ่าอาจจะมีมันไม่ได้มีแค่สาม JN มันอาจจะมี สามสิบถึงห้าสิบ JN ก็ไม่รู้นะจะจนกว่าจะเข้ารอบสุดท้ายรอบลึกๆต่อจากนี้ไป
ครับผม
นะพี่จะคัดเลือกแค่ สิบคนเท่านั้นเข้าสู่รอบสุดท้ายรอบ final นะเพื่อจะคัดเลือกแต่สำหรับโตโตมาแล้วไอ้ก็ให้โอกาส อ่ามึงพากันมาด้วยความตั้งใจไอ้เห็นความตั้งใจก็ให้โอกาสบ่มีปฏิเสธอืมพอโตมาถือกีตาร์มาพร้อมนะอยากมาเล่นเพลงให้อ้ายฟัง เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ถอดแมสออกไอ้ใส่แมสเองอ่า อืม
ลองเพลงแต่งกันมาครับ
ชื่อ บ่เอานกเจ้านี่ละ อ่าพร้อมบ่นกเจ้า พร้อมบ่
ครับผม
มีของเท่าไหร่ที่มีทั้งหมดมีศักยภาพตัวเองเท่าไหร่มีให้หมด ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทาง คลิปนำ
ครับผม
ขอกำลังใจเพิ่นที่ล่ะ
ครับผมน้องน้องเดชนะครับด้วยอยู่พิบูลครับผมก็เป็นลูกหลานของชาวพิบูลมังสาหารนี่นะครับ ก็ฝากขอฝากเนื้อฝากตัวครับเพื่อให้กำลังใจครับมาหาประสบการณ์ครั้งนี้ก็หวังว่าพี่น้องทางแฟนเพจของพี่จอนนี่นะครับสองล้านกว่าคนนี้ครับก็ให้กำลังใจน้องเดชมีโอกาสได้
ผ่านเข้ารอบ
หาความใฝ่ฝันผ่านเข้ารอบในรอบนี้ครับแล้วผมก็ขอลำจักก่อนเนาะขอคะแนนเสียง
อืม
ฝากไว้ในเด้ออย่าให้เกิดเด้อแฟนนาน ผมพานุเดชเน้นมาตรฐาน สร้างสรรค์ผลงานมาต้อนแฟนแฟน ผมพานุเดชฝากเสียงลำไปทั่วดินแดน กระผมเอาเสียงลำแทน มาขอคะแนนด้วยความเห็นใจ
อืมเอาว่าไปน้องละเอาโอกาสไอ้ให้โอกาสว่าทุกคนนั่นแหละ
ขอบคุณครับ ครับ ขอจัดสักครู่นะครับผม เพราะเพลงนี้ ของมันเพลงเพลงเพลงโดนนะครับผมก็เลยจำเนื้อบ่ค่อยได้แน่ครับ
เอาแล้วแต่ ตัวโชว์ความเป็นศิลปินออกมาให้พี่น้องอายเห็น ความศิลปินมันมีความพร้อมส่ำใดเขามาต้องมีความพร้อมเขามีความตั้งใจความมุ่งมั่นมีความพร้อมมีความอยากจะโชว์พลังโชว์ความเป็นศิลปินบ่แม่นว่าอยากจะความโชว์ความเป็นนักร้อง
ครับผม
นักร้องอ้ายให้บักม่อนร้องก็ได้
ครับ
บักสาธิตร้องก็ได้ตอนนี้อ้ายกำลังค้นหาศิลปิน เอา
ครับ
ร้องเลยว่าไปเลย
คือจังเกียนบ่มีไม้ค้ำหน้างำลงใส่ขี้ดิน คือจึงนกตายตกย้อนฟ้าปีนแค่ได้ยินคำว่าบ่ได้ฮักกันแล้วบ่ได้สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหนา กักขังมโนไว้โดนเติบว่าสั่นว่าก่อนสิมา จะ เว้า แต่น้องเจ้าบินเจยเจิดนี้ห่างเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขางอปาบาใบ บ่ควรคู่รนจะนาน้องใจประสงค์ห่างบินห่างก็ว่าดงคนใจฟองปิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า ขอบคุณครับผม
อืม เป็นไงคิดว่าเจ้าของสีได้ผ่านเขารอบบ่
ครับ
อ่าไอ้ก็
ความสามารถครับ
ก็มาเล่นซื่อ
ก็มาหาประสบการณ์เพิ่มเติมครับจากเดิม
อ่า อ่าอ่าไอ้ก็คิดว่าไอ้ก็ให้กำลังใจเด้อน้องหลาเด้อ
ครับผม
ก็แล้วแต่ถือว่าให้โอกาสมาแล้วเดี๋ยวสิว่าไอ้จอนนี่มาให้โอกาสอีกนะ ไอ้ก็ให้โอกาสต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องเล่าของ อ่าพี่น้องไอ้ทาง โซเชียลเพิ่นเพิ่นสิว่าจังไดนะเพิ่นสิให้พวกโตได้เข้ารอบสุดท้ายบ่เนาะอ่าก็อ้ายบ่สามารถคอมเมนต์ได้อ้ายก็บ่แม่นครูเพลงอ้ายก็บ่เพียงแต่ว่าอ้ายพร้อมจะลงทุนเฮ็ดผลงานให้น้องๆที่ผ่านการคัดเลือกจากพี่น้องอ้ายเพราะว่าค่ายอ้ายก็เป็นค่ายน้อยๆบ่ได้ดังใหญ่มากมายแต่อ้ายได้กำลังใจจากพี่น้องอ้ายก็เลยเอาเอาเอาพี่น้อง เอฟ ซี อ้ายนี่ล่ะมามาร่วมตัดสินร่วม คัดเลือกคัดสรรนะอ่าก็ ก็ถือโอกาสนี้นะครับเนาะ JN สาม ครับบนเส้นทางของช่างทาง ลูกทุ่ง คนหาสร้างเผือกในทองทงหน้านะครับอ่า ก็ JN หนึ่ง จากขอนแก่น JN สอง จากมุกดาหาร JN สาม จาก พี่บูลขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยครับ นะครับก็น้องเขาก็โอเคก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าให้กำลังใจผมก็ให้โอกาสนะครับนี่แหละคือการให้โอกาสคนนะครับแต่ หลังจากคุณได้รับโอกาสแล้วคุณต้องเอาความสามารถเข้ามา มาสร้างมาตรฐานเพราะ หลายๆคนเขาจะมีมาตรฐานบางคนอาจจะมาตรฐานสูงไว้
ครับผม
คุณไม่ใช่ว่าคุณมาตรฐานแค่นิดหน่อยคุณจะโผล่เข้ามาให้เขาด่าเล่นก็แล้วแต่นะฮะก็ถือว่าในเมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณก็ต้องพร้อมรับฟังการตัดสินจาก เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วกะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปกะล่อเบิงว่าพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจบ่ให้กำลังใจเด้อ
ครับผม
ไปล่อแช่ล่อเชียร์ล่อชมล่ออ่านคอมเมนต์ละกันเนาะอ่ะ
ครับผม
ฝากทิ้งท้ายขอกำลังใจจากพี่น้องเพิ่น
ครับผม ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกเทื่อนึงนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ผมก็มาแบบโดยตั้งใจพอเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ก็เออผมบอกว่าก็มีความสามารถอยู่ก็อยากโชว์ความสามารถของเจ้าของให้เต็มที่กว่านี้หวังว่าพี่น้องทางแฟนเพจของพี่จอนนี่นี่จะให้กำลังใจผมอีกเทื่อนึงผมก็จะทำให้เต็มที่ให้สูงๆขึ้นฝึกซ้อมมันเสมอ ครับผมครับขอบคุณครับ
อ่ะครับต้องขอบคุณมากๆครับถ้าผ่านคอมเมนต์เลขสี่นะครับไม่ผ่านคอมเมนต์เลขศูนย์มานะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับก็อีกหนึ่ง เส้นทางนะครับหลายๆคนคอมเมนต์มาอยากเป็นนักร้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นว่ากันเลยเวลาโอกาสของท่านมีถึงแค่กลางเดือนมิถุนายนเพียงเท่านั้นนะครับไม่ต้องมาส่งคลิปให้ผมดูผมไม่มีเวลามาดูหรอกมีความตั้งใจเห็นไหมจะพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แต่มาหาผมถ้าผมให้โอกาสก็คือว่าไปคุณโชว์ศักยภาพของคุณไปนะครับผมก็พร้อมให้โอกาสแค่นั้นเองคุยกันรู้เรื่องนะแต่ถ้ามีเงินมีช่องทางดีๆกับไปเฮ็ดเจ้าของเองไปลงทุนเองบ่มีเงินบ่มีช่องทาง กระแสบ่มีช่องทางให้คนหูจักกะอยากมาให้ผมลงทุนเฮ็ดให้กะเอาความสามารถเขามาแลกมาคัดเลือกนะครับเนาะแฟร์ๆกันคุยกันแบบลูกผู้ชายว่ากันตามรูปแบบของจอห์นนี่นะครับตามนั้นนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ JN3 ครับผ่านบ่ผ่านนะครับฝากพี่น้องเฮาพิจารณากันครับ ผ่านคอมเมนต์เลขสี่ไม่ผ่านคอมเมนต์เลขศูนย์มานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ